มาต่อ routine หน้าเด็กแบบตอหอ EP สอง กันจ้า EP ที่แล้วว่ากันด้วยเรื่องการล้างหน้ากันไปแล้ว ตอนนี้มาเรื่องของการบำรุงผิวหน้าให้หน้าเด้งแบบตอหอกันเริ่มด้วยใช้โทนเนอร์จากรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นดอกดาวเรืองของคิวค่ะ โทนเนอร์จะช่วยกระชับรูขุมขนจ้าจากนั้นตามต่อด้วยน้ำตบจากเอสเต้นะจ๊ะ จะเป็นการเปิดผิวเพื่อรองรับครีมต่างๆ ที่เราจะเอาเข้าหน้า จากนั้นทารอบดวงตาต่อ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบรอบดวงตาที่แบบโดนจิตโดนใจนะจ๊ะ ก็เลยยังไม่ขอแนะนำยี่ห้อละกัน ฉันยังไม่ประสบความสำเร็จกับการใช้เรตินอลนะ ฉันก็เลยใช้แค่วิตซีจาก CeraVe เท่านั้นนะ เพราะว่าใช้เรตินอลทีไรสิวขึ้นทุกทีเลย และก่อนนอนถ้าทุกคืนมีเวลานะ ฉันจะมาร์กหน้าด้วยมาร์กแผ่นเป็นมาร์กชีตแบบนี้จ้ะ เลือกมาร์กที่มันมีความเข้มข้นหน่อย ฉันจะเลือกใช้มาร์กของญี่ปุ่น หรือไม่ก็เกาหลีเท่านั้นนะจ๊ะ ก็เอ่อจะไม่ค่อยใช้ของจีนเท่าไหร่ แต่ถ้าใครสะดวกก็ลองดู แต่ถ้ากับกูนะไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ ปิดท้ายด้วยเซตกู้ผิวอันนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะนอนดึกแค่ไหนเอาอยู่ค่ะ หน้าบ้งแค่ไหนก็เอาอยู่ ป้ายครีม LucaEve ออกมานะคะ แล้วก็ป้ายที่ฝ่ามือ จากนั้นหยด essence นางพญาสามถึงห้าหยดผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทาทั่วหน้าไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดวันไหนหน้าบ้งนอนดึกนะคะ หรือพรุ่งนี้มีเดทกับผู้ชายก็ใช้ครีมเยอะหน่อย essence เยอะหน่อย ตื่นเช้ามาลองดูหน้าเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ช่วยให้หน้าแลดูกระจ่างใสนะจ๊ะฝ้ากระแลดูจางลง แล้วใครเป็นสิวอ่ะบอกเลยว่าเหมาะมากๆ โดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าตัวนี้ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังในห้องปฏิบัติการ ไม่มีสารอันตรายและปลอดภัยแบบตะก๊อกบำรุงหน้าไม่พออย่าลืมบำรุงปากด้วยนะจ๊ะ หอมใช้ลิปบาล์มจากลิปอิดนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นของนัทนิสามณีอย่าเหนื่อยกับการดูแลผิวพรรณนะจ๊ะ เพราะผิวเรามันไม่ได้ดีขึ้นได้ภายในวันเดียว มันต้องมาจากการดูแลในทุกๆวันนะจ๊ะ ถึงโสดแต่เราต้องสวยให้ผู้ชายเสียดายเล่นนะจ๊ะ